ค่ะ คุณน่านก็คุณบิ๊กนอนนาสวัสดีครับ ป้าจุ๊บก็น้องซินี่นะคะกอดกอดนะคะ น้องบิ๊กก็ love 14นะคะลุงหมายก็บิ๊กสวัสดีครับป้าจุ๊บก็แม่น้องสวัสดีค่ะ บ้านป้าจุ๊บก็ฝนตกบ่อยนะนะคะ บ้านป้าจุ๊บนะ ฝนตกบ่อยมากเลยเนาะ บรรยากาศดีนะคะ บ้านป้าจุ๊บน่าอยู่นะคะ <laughs> ต้นไม้ก็เยอะด้วยเนาะ เวลาฝนตกเวลาป้าจุ๊บถ่ายเวลาตอนฝนตกนะโอ้ยอากาศนะบรรยากาศดีมากๆเลย บ้านก็น่าอยู่ด้วยรอบๆบ้านปลูกต้นไม้เยอะเลยนะคะป้าจุ๊บ คุณน่านก็คุณป้าจุ๊บสวัสดีครับ ป้าจุ๊บอยู่จันทร์ใช่ไหมคะป้าจุ๊บ อยู่จันทบุรีนะคะเนาะ จันทบุรีหรือลพบุรี น่าจะเป็นจันทร์นะคะ จันทบุรีนะคะ เมืองผลไม้ด้วยจันทบุรีมีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนนะคะ คุณน่านก็ทักทายป้าจุ๊บ น้องมิกกี้ก็น้องชายบิ๊ก คนบ้องบ้อง <laughs> อันนี้พี่อ่านตามแม่จ๋านะคะ น้องบิ๊ก พี่อ่านตามแม่จ๋านะ อย่าว่าพี่นะ <laughs> ป้าจุ๊บก็คุณน่าน คุณน่านนคร สวัสดีค่ะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับแม่จ๋า แล้วก็หัวเราะมาด้วยนะคะ คุณน่านก็คุณพรไพศาลสวัสดีครับ คุณน่านนครชาแนลนะคะ ตอนนี้น้ำลดแล้วเนาะบ้านคุณน่านนะคะ ดีใจด้วยนะคะ น้องแม็กกี้ก็ป้าจุ๊บจ้านะคะ ทักทายป้าจุ๊บ น้องแมวก็หัวใจกอดกอดลุงไม้ก็ทักทายป้าจุ๊บสวัสดีครับป้าจุ๊บก็ทักทายน้องบิ๊กนะคะ น้องแม็กกี้ก็ลุงไม้จ้า ป้าจุ๊บก็ทักทายลุงไม้สวัสดีค่ะ คุณน่านก็น้องแม่โกโก้สวัสดีครับ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับ คุณแมวป้าจุ๊บก็แม่โกโก้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะ ลุงไม้ก็บอกว่า love 13นะคะ ขอบคุณค่ะลุงไม้ แม่นางเลก็บิ๊กป้าจุ๊บสวัสดีค่ะ แม่น้องก็หัวใจกอดกอดป้าจุ๊บก็น้องแมว นอนกิน สวัสดีค่ะลุงไม้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณลุงไม้นะคะโชคดีมีความสุขนะคะลุงไม้สุขภาพแข็งแรงนะคะ น้องสินีก็หัวใจกอดกอดป้าจุ๊บก็ทักทายพี่พรไพศาลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Open you baby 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 นะคะ baby Thank you thank you my friend How are you นะคะ พูดผิดพูดถูกไม่รู้นะคะ พูดไปก่อนป้าจุ๊บก็ทักทายป้าจุ๊บก็ส่งหัวใจกอดๆมานะคะ Hello my friend thank you อ่านว่ายังไงเนาะชื่อเขาอ่านว่ายังไงเนี่ย <laughs> My friend กลัวออกเสียงผิดเนาะ Open อะไรนะ your baby doll <laughs> นางหยาก็ส่งสติกเกอร์มานะคะป้าจุ๊บกับน้องหยาแล้วก็กอดกอด ขอบคุณป้าจุ๊บนะคะสติกเกอร์จากป้าจุ๊บนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจนะคะ 6 ล้านดวงใจกับ 16 ล้าน love นะคะ ขอบคุณค่ะป้าจุ๊บขอบคุณมากๆเลยค่ะ ป้าจุ๊บเก็บเหรียญได้เยอะหรือยังคะป้าจุ๊บ เก็บเหรียญได้เยอะหรือยัง <laughs> สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจนะคะ